อากาศดีดี ข่อยสิเข้าป่าอีกเด้อมื้อนี้เด้อ เอฟ ซี เด้อ คิดถึงทุกคนนะจ๊ะ คนสวยและรวยมาก <laughs> คิดถึง โอ้ยคิดถึง คิดถึงพวกเจ้าทุกคนเด้อข่อยสิเก็บเห็ดไปฝากไปต้อน เอฟ ซี เอ้ยงามดัก มันจ่อยหลายเก็บงามดัก โอ้โอ้ยหัวสั่น ปะ สิตัดไปตรงอันเข้าเก็บเห็ดพุ่นละเด้อ โอ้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  ไปตำอันนั้นเขาเจ้า มึง ข่อยสิฟ้าวเข้า เพราะว่าถ้าข่อยบ่ไปตอนนี้ พ่อใหญ่แอนเดียดมานั่น เลาสิบ่ให้ข่อย เข้าป่า <laughs> เลาสิกักขังหน่วงเหนี่ยวผู้เฒ่าอยู่บ้าน <laughs> ข่อยเลยต้อง รีบออกเดินทางเข้าป่าก่อนนะจ๊ะ เพราะว่าความสุขของเราเวลามันเข้าป่ามันมีความสุขมาก เออ ไป น้องอยากไปพ้อมองสบายคือกันละจ้า อยากเห็นภูลังกาสิสมคันสาคนเลือลือไหม ปากอ้ายนังหวานยานเจ้าเบิ่งการมาเทหัวใจ แล้วเข้าป่าได้ถึงป่าแล้วนะคะ เบิ่งข่อยทายข้างๆพวกเจ้าเบิ่งเด้อ เออ เห็นบรรยากาศข้างๆไปน้ำเดี๋ยวมันหนาหิมะแล้วมันสิบ่ได้เห็นอีกโดน โอเคไป <laughs> มันมีแต่อยากหัว <laughs> นอนอยู่ข่อยก็อยากหัวเบิ่งหยังข่อยก็อยากหัว <laughs> นี่แหละเคล็ดลับทำไมหน้าเด็ก จิตวิญญาณของเรามีความสุข จะมีความสุข มันจะมีความสุขนี่ <laughs> เข้าป่าก่อนเด้ออีแม่ก่อนคำบัดทีนี้ สิไทย ตอนที่เห็ดปวกกำลังพูดคุยกัน แล้วเขาก็เกิดขึ้น แบบนี้นะคะ หนึ่งสองสามสี่ดอก ห้าดอกห้าดอก แล้วก็หกดอก นี่คือเห็ดปวกประเทศสวีเดน เออแต่ว่ามื้อนี้เฮา มื้อนี้ข่อยสิบ่เก็บเอาดอก จั่งซี้เด้อ เพิ่นเฒ่าแล้ว เออ เนาะ ข่อยสิเอาตุ่มๆไปแกงมื้อนี้ โอเค โอ้โหพี่วี อันนี้เอา ขนาดนี้กำลังแซ่บ เหยียบ เขาแป๊บนึง เมื่อกี้ข่อยเหยียบนาง กำลังขึ้นแบบนี้พี่น้องมันแดด ฝนตกแล้วแดดเบิ่ง เห็ดปวก อ่ะ มา ไข่อร่อยแหลก ตัดให้พวกเจ้าเบิ่งขา แน่นอวบดิ อันนี้กินได้แต่ดอกเขา สองสามมื้อถ้าเฮาบ่มาเอานี่มันเพิ่นสิบาน อีแม่เห็ดปวกนี่เพิ่นสิบานมาขาหวาน นี่แหละ <coughs> เอาไปแกง ถ้ามันแดดคักมันสิมีบักเห็บ อือถ้าแดดขึ้นมาเนี่ยเห็บปลามันสิมี <coughs> เฮาก็เลยฟ้าวมาก่อนแดดมันสิออกคักๆ เปิดเปิดเปิดไอ้ยามอดเนี่ยก็สิมีตะปอตะแปงสิพี่น้อง เออ เห็ดปวก เพิ่นกำลังขึ้น งามๆดอกงามๆสวยๆเลยเห็นไหมก้านขาวผู้บูพะวาอยู่ เออ พวก นี่ ขาวๆงามๆ สองดอกนั่น โอ้ยก็จะมาคืองามแท้ สวยงามบ่เบิ่งเด้อเปิดให้เบิ่งมีบ่ เออ อันนี้เพิ่น เพิ่นเฒ่าแล้ว ยิ่งขาแข็งๆจับขาเสียแข็งๆตัดออกนี่ขาแข็งเอาไปแกงแล้วมันสิหวานมาก นะคะ เบิ่งเด้อ แม่หนูนาให้เบิ่งเนี่ย ขาเขาแข็งจังซี่พี่น้อง อันนี้มันสิหวานมึงเด้อเขาจะตัดให้เบิ่งเด้อ เห็นปะ บ่มีมองบ่มีแมงเนี่ยเอาไปแกงเสียแกะออกเสียก็บ่มีอิหยังเห็นไหมนี่แหละมองมันสิหวานเก็บ เออ หวาน ดอกเขา บานแต่ขาเขาแข็งเอาไปแกงแล้วมันหวานอร่อย บางบางดอกตุ่มๆนะถ้าขานุ่มๆนะเอาไปแกงกับบ่แซ่บ ดอกอ่อนแต่ขานุ่ม เอาไปแกงเถอะกับบ่แซ่บมันบ่บ่แม่นบ่แซ่บขอโทษค่ะมันบ่หวาน เห็ดปวกยำกรุบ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  ขาหนักนั่นนะเวลาแกงยำกรุบกรุบกรุบเนี่ยมันหวานซะดิ เออ นี่ล่ะ มันมีเคล็ดลับตัวมาเก็บเห็ดห้างเทียมันห้างเทียเห็นตุ่มๆเนี่ยคือผู้สาวซ้ำหน่อยเขาน่ะเห็นตุ่มๆเอาไปแกงกับบ่แซ่บ <laughs> คุณยายนี่เว้าเล่นซื่อๆเด้อหมายถึงว่า มันมีเคล็ดลับของมันอยู่เห็ดปวก อืม โอ้ บานเมื่อพี่น้องเอ้ย เพิ่นบานหมดแล้ว เห็ดปวก เห็ดปวกบานหมดแล้วพี่น้อง นี่ นี่ดอกนี้ยังไม่บานมากโอ้ ใหญ่ หืม มึงเด้อ ดอกนี้ตุ่มๆใหญ่ๆ โอ้ยกินได้ นี่แหละกำลังอร่อยเลย โอ้ โอ้ยได้เข้าป่าแล้วก็มีแฮง ปุ่น เห็ดปวก อันนี้เพิ่นเฒ่าแล้วเราก็บ่เอาเก็บให้ เอฟ ซี ดู นี่ค่ะ อันบังโอ้อันนี้ขาแน่นจะเอาขาน้องเขาไป จะเอาขาเพิ่นพี่น้องขาเพิ่นหวานเด้อีแม่ก่อนคำ ขาเห็ดปวกเอาจับอันที่แน่นๆนั่นแหละ ดอกเขาเขาก็บ่เอาเอาขาเพิ่น นะ จนเน่าถิ่ม พุ่นเน่าถิ่มพี่น้อง โอ้ย ผู้บูพี่วีออกเออ ความธรรมชาติ สวยไหมคะ ข่อยถ่ายทอดความธรรมชาติให้ เอฟ ซี เบิ่งเด้อหิวใจ นางขึ้นนางก็ขึ้นเป็นปางสิเลยเห็ดปวก นี่แหละ ถ้าเพิ่นขึ้นเพิ่นก็สิขึ้นนำกัน เพิ่นสิขึ้นเรียงแถวกันดี อือ เนี่ย ขึ้นเป็นนานเห็ดปวกเนี่ยถ้าขึ้น